ตอนเช้าเนี่ยมีแมวก็เข้ามาในร้านใช่ป่ะก็ไล่มันชิวชิวชิวแล้วก็ชี้หน้าด่ามันด้วยบอกว่าไม่ต้องกลับมาอีกนะ
ค่ะ
ทีนี้ก็จู่ๆนะฮะมันได้ยินเสียงตะกุกตะกักนึกว่าแมวตัวนั้นจะกลับมาแก้แค้นเออเจ้าของร้านอะไรบอกแบบนั้นที่ไหนได้ไม่ใช่แมวตัวนั้นเป็นตัวเงินตัวทอง
อืม อ่า อ๋อ
เออ
มีแมวกลับมาแก้แค้นด้วยนะคิดได้เนาะ
เออก็คิดแบบนี้จริงๆนะแปลกดีเหมือนกันนะเนี่ยครับ เจ้าหน้าที่จากบริษัท ยี่สิบสี่ Medical นะครับรับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านว่ามีตัวเงินตัวทองนะครับ ความยาวประมาณหนึ่งเมตรเข้ามาในร้านพาซ่าอะไหล่ริมถนนแสงชูโตจังหวัดกาญจนบุรีครับก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงเลยนะ
อืม
กว่าจะจับตัวออกมาได้เพราะอะไรโอ้ดูเพราะไล่มันออกมาแล้วมันวิ่งเตลิดออกถนนเลยอ่ะ มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไปมาด้วยนะครับ คือร้านอะไรมันมีอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยเยอะไง เจ้าของร้านบอกว่าตอนแรกนึกว่าเป็นแมวที่เข้ามาที่ร้านตั้งแต่ช่วงเช้าเพราะว่าตอนนั้นก็ชี้หน้าด่าแมวไป ไล่มันไปอ่ะ ก็คิดว่า มันจะกลับมาแก้แค้นแน่ๆเลย พอตกเย็นกำลังจะปิดร้านก็ต้องพังงะครับเพราะว่าสิ่งที่เห็นอยู่ในร้านมันไม่ใช่แมวตัวนั้นที่มันจะมาแก้แค้นกลายเป็นตัวเงินตัวทองตัวใหญ่เลยครับ หลังจับได้คุณผู้ชมครับโอ้ยนี่กว่าจะจับได้ก็ใช้เวลาพอสมควรชาวบ้านแล้วก็เจ้าของร้านก็ไม่พลาดครับ ที่จะส่องเลขเด็ดจากขนาดของตัวเงินตัวทอง และก็ถามบ้านเลขที่ของร้านอะไรร้านนี้ด้วยนะครับ
ใช่เหรอรถไหนเหยียบ
เลขที่ สองแปดหกทับแปดสองถึงแปดสาม ส่วนความยาวของตัวเงินตัวทองเนี่ยประมาณเมตรกว่าๆได้เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะเอาเลขไปซื้อหวยกันนะครับ อีกที่หนึ่งคุณผู้ชมครับ ที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา ตัวเงินตัวทองมันวิ่งเข้าห้องนอน
บ้านหลังนั้นครับ ครับ
โห และเห็นบอกว่าตัวใหญ่เท่าแบบเหมือนเด็กอนุบาลเลยนะจริงป่าวะเดี๋ยวดูข่าวเขาเขียนมาแบบนี้อยากจะเห็นกับตาว่าตัวมันใหญ่จริงๆหรือเปล่า ดูสิ มันก็ไปหลบในห้องนอนครับ ไหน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 มันไปหลบที่ไหนอะใต้เตียงเหรอหรือไง โอ้ เด็กๆก็ตื่นเต้นใหญ่อ่าพยายามเข้าไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะนี่เห็นแล้วไปหลบอยู่ตรงซอกเตียงนะครับ นี่เจ้าที่ก็บุกไปจับตัวออกมาได้ เจ้าของบ้านครับป้าบุญพามีเงินเนี่ยบอกว่านี่ <laughs> เราก็นึกว่าตัวเท่าเด็กอนุบาลคือมันเป็นไซส์แบบไซส์จิ๋วอะ
เล็กมาก
เออแล้วเข้าใจเป็นแบบว่าเหมือนแบบตัวใหญ่มากว่าแบบ
ใส่ตุ๊กแก
โอ้ โอ้ชาวบ้านเขาแจ้งแบบนั้นไปไงเขาแจ้งเจ้าที่บอกว่า คุณกู้ภัยมาช่วยจับตัวเงินตัวทองหน่อยโอ้โหตัวแบบเท่าเด็กอนุบาลเลย กู้ภัยก็เตรียมอุปกรณ์มาอย่างดีนึกว่าจะตัวใหญ่มากที่ไหนได้ใส่เท่าจิ้งจก
อืม
แม่
น่าจะตุ๊กแกจิ้งจกอาจจะเล็กกว่านี้ ไซส์ตุ๊กแก
ดูดิโอ้ยตายตายตายเข้าใจผิดกันแต่ถึงแม้ว่าตัวเล็กอ่ะ
จริง ค่ะ
มาแล้วก็ต้องช่วยจับกันนะนะ
จริง
เออ